โอเคโผล่หัวมาแล้วฮะหนึ่งหนึ่งกรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัยนะฮะ อัลสตอมฮะ ก็อย่างที่พูดไปนะครับเหลืออีกประมาณยี่สิบสามวันนะครับ เดี๋ยวต้องไปนับใหม่อีกรอบนึงว่าเหลือกี่วันนะครับ เหลืออีกประมาณยี่สิบสามวันเนาะที่เราจะเดินทางกันอดทนรออีกนิดนึงนะครับคลิปรีวิวการเดินทางครั้งแรกของช่องผมเนี่ยมาแน่นอนนะครับและทำให้ดีที่สุดด้วยโอเคมาแล้วฮะหนึ่งหนึ่งหนึ่งกรุงเทพอภิวัฒน์เด่นชัย วันนี้อัลสตอมดูคุ้นๆนะ สี่สองหนึ่งแปดตำนานลุ่มแม่น้ำยมฮะ เฮ้ยวันนี้มาเองว่ะ สี่สองหนึ่งแปดตำนานลุ่มแม่น้ำยมครับ ใช่ฮะ อ้าว คนก็จะขึ้นไปเยอะนิดนึงนะครับ อ่า อุ้ย ทำขบวนโดยอัลสตอม
ที่
สี่สองหนึ่งแปด ตำนานลุ่มแม่น้ำยมนะฮะโอ้โหสุดยอด
ขบวนรถที่จอดได้จากการชุมเสงขบวนรถเร็วขึ้นขบวนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อ่า
รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัย
อ่า
ผู้โดยสารที่มีเอกสารที่ถูกต้องและโปรด
คนก็ขึ้นไปเยอะอยู่พอสมควร
ขบวนรถให้
นะครับโอ้ย สุดยอดฮะวันนี้ วันนี้นะต้อมมาเองฮะตำนานลุ่มแม่น้ำยมสี่สองหนึ่งแปดนะครับ อ่า สุดยอดเลย โอ้ เยี่ยมเลย โอเค อ๋อ โอเคฮะอัลสตอม สี่สองหนึ่งแปด ตำนานลุ่มแม่น้ำยมนะฮะโอ้ย วันนี้มาเองเลยฮะสุดยอด มีชาวต่างชาติมาด้วยนะครับ อ่า บางวันมาบางวันไม่มานะครับแล้วแต่ เฮ้ย ใครยัง ไม่รู้นะครับว่าตำนานลุ่มแม่น้ำยมคืออะไรเนี่ย search หาใน Google ได้เลยนะครับ อ่า search หาใน Google ได้เลยฮะอัลสตอม สี่สองหนึ่งแปด ตำนานลุ่มแม่น้ำยมนะหลายคนสงสัยไงว่ามันคืออะไร search หา Google ได้เลยแล้วคุณจะรู้โอเคบ๊ายบาย